ครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับผมนะเขาบอกว่าเรียนรู้นะครับ มีความรู้เพิ่มนะครับ องศานะครับ ดีกว่า ปล่อยเวลานะครับเลยไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมนะวันนี้นะครับ ผมจะพาส่องพระ
เขาเรียกว่านะครับ
ร่วงหลังรางปืนสนิมแดงนะครับ
เป็นกลุ่มนี้นะครับ
พิมพ์นี้ของ วัด พระปรางนะครับ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมนะ มหาธาตุราชวรวิหารอารามหลวงชั้นเอกนะครับ
วัดพระศรี
นะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลศรีสัชนาลัยนะครับ หมู่ที่ 6 นะครับ บ้านพระปาง นะครับ อำเภอศรีสัตจังหวัดสุโขทัยนะครับ เดิมทีนะครับ กรุนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ สวรรคโลกเนี่ยเป็นจังหวัดนะครับผม เซียนรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็ จะเรียกว่ากุสวรรคโลกนะ พอล่วงหลังรางปืนสนิมแดงกุสวรรคโลกอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับสวรรคโลกเป็นอำเภอ และ สุโขทัยเป็นจังหวัดนะครับนะ ก็จึงเป็นว่าจังหวัดสุโขทัยนะครับผมนะ และวัดที่ตั้งเนี่ยอยู่ในเขตตำบลศรีสัตว์อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับผมนะ และก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์ เป็นเมืองมรดกโลกด้วยนะครับนะวัดนี้นะครับผม อยู่ในเขต ของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับนะครับ พระร่วงหลังรางปืนสนิมแดงนะครับ หลายท่านถ้าหากว่ายังไม่เคยรู้จักเคยได้ยินแต่ชื่อ และไม่เคยเห็นองค์จริงนะครับก็จะเข้าใจว่า สนิมแดงจะต้องแดงแบบนี้ นะครับนะแบบพื้นนี่นะสักหลาดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่นะครับผมนะพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยนะครับ ที่เขาเรียกว่าแดงนั้นนะครับผมนะจะแดงออกสีนะครับสีตะขบนะสีลูกว่าสีตะขบสลับกันอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีคราบไขเนี่ยขาวๆเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องมีนะครับผมลักษณะของ พระกรุนะครับ เนื้อเขาเรียกเนื้อสร้างจากเนื้ออะไรใช่ไหมครับเนื้อตะกั่วสังขวนรนะครับนะเขาเรียกตามนี้เลยนะครับเนื้อตะกั่วสังขวนรนะครับ หลายท่านอาจจะเรียกว่าเนื้อชินนะครับนะหรือตะกั่วน้ำนมนะครับ อันที่จริงแล้ว เขาเรียกว่าตะกั่วสังขวานรนะครับเนื้อเขาจะอ่อนนะครับเขาเรียกว่ามีส่วนผสมพิเศษนะครับผมนะซึ่ง ในยุคนั้นนะครับเราก็ไม่ทราบว่าเขาใช้มวลสารอะไรผสมบ้างนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับนะผิวนะครับ ผิวพระจะเป็นสีแบบออกตะขบป่านะครับผมแล้วก็ปนลูกว่านะครับผมนะ บางจุดก็จะมีขึ้นแดงอย่างนี้นะครับผมนะครับไข่ขาวๆนี่จะต้องมีอยู่ทั่วนะครับผมนะ รูปลักษณ์นะครับ รูปพรรณสันฐานของพระร่วง หลังรางปืนสนิมแดงนะครับ เป็นเขาเรียกพระจักรพรรดินะครับผมทรงเครื่องนะครับแบบ เขมรนะครับ ศิลปะแบบลพบุรีนะครับเขาเรียกว่าศิลปะแบบบายนนะครับทรงเครื่องแบบเต็มยศเลยนะแบบกษัตริย์เต็มยศเลยนะครับผมนะเห็นไหมครับ หมวกนี่ก็จะเป็นชีโบอย่างนี้นะครับนะยอดนี้ก็จะแหลมนี่ครับ จำรูปลักษณ์ลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูด้วยนะครับผม ครับประมาณนะครับประมาณ8เซนติเมตรนะครับความสูงนะครับนะ จะอาจจะ อ่อนกว่านิดหน่อยหรือจะเกินนิดหน่อยนะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอาจจะมี บางองค์เนี่ยปีกเต็มนะครับผมยอดเนี่ยเต็มนะครับแหลมขึ้นมาเนี่ยก็จะอาจจะ8เซนกว่าๆแต่ถ้าหากบางทีเนี่ยนะครับ อาจจะ อยู่ที่ 7.7 7.8 7.9 อะไรนี้นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมนะ เดี๋ยววัดความกว้างนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็ประมาณ 2.5 นะครับ 2.4 2.5 นะครับผมนะ เป็นพระ เทเขาเรียกว่าเทแบบโบราณนะครับผมนะ เป็นเบ้าประกบหน้าผมเข้าใจว่าเป็นเบ้าประกบนะครับผมนะเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ย พิมพ์นี้นะครับ เขาเรียกว่า รางลึกนะรางใหญ่และรางลึกนะครับผมเนี่ยนะครับผมนะ แล้วก็เนี่ยนะครับเส้นๆอย่างนี้เขาเรียกว่าเส้นกาบหมากนะครับอันนี้ต้องมีนะต้องมีนะครับผมนะ อันนี้ต้องมีนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับรางลึกอย่างนี้นะครับ หายากนะหายากนะครับรางลึกๆนะครับ เขาจะมีรางร่องเล็กๆก็มีนะครับและรางตื้นก็มีนะครับและก็ที่ไม่มีรางนะครับคือเรียบไปอย่างนี้นะครับแต่ว่าจะมีเส้นกาบหมากอย่างนี้เขาเรียกว่าหลังกาบหมากนะครับผม ลักษณะอย่างนี้ทำไมถึงเรียกหลังรางปืนนะฮะ เหมือน เปรียบเทียบนะครับคนโบราณเขาเปรียบเทียบว่า รางปืนรางมาจากคำมาจากปืนคาบศิลานะปืนคาบศิลาหรือปืนแก๊ปนะครับผมในยุคสมัยก่อนนะครับผมนะ ลักษณะเหมือนรางอย่างนั้นเลยนะครับก็เลยเรียกรางปืนนะครับผมนะ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์หน้ายักษ์นะเขาจะมีพิมพ์หน้าหนุ่มหน้านางหน้ากลางนะครับผมหน้ายักษ์นี่ก็จะเป็นเรียกว่าศิลปะชั้นสูงคือว่าหน้าแก่นะครับผมสังเกตดู แก้มเขาจะตอบๆนะครับผมเห็นไหมครับ นะครับ พระโอษฐ์แย้มนิดๆนะครับผมนะ ในตาดุดันนะครับผมนะมีอำนาจนะครับผมนะ มือที่ยกด้านนี้ก็เป็นด้านขวาองค์พระอย่างนี้นะครับยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับจุดสังเกตที่ มีแทบทุกองค์เลยฮะเนื้อเกินนะฮะเนื้อปิ้นออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผมต้องมีนะครับผมนะต้องมีทุกองค์แทบทุกองค์เลยล่ะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นซุ้มประภามณฑลนะครับเนี่ยนะ แล้วเขาจะมีรัศมีตรงนี้นะครับขีดลงมาอย่างนี้เนี่ยครับทั้งสองข้างนะครับผม ตรงกลางมือนะฮะที่ยกห้ามเนี่ย เหมือนคล้ายๆรูปเขาเรียกว่าธรรมจักรนะครับผมอยู่กลางมือเนี่ยนะครับผมนะ แต่วันนี้ไม่ชัดแล้วนะครับเพราะว่าสนิมนะปิดนะครับผมนะ แล้วก็ สำหรับ ท่อนแขนด้านซ้ายนะครับซ้ายองค์พระนะครับผมนะจะทอด เหยียดตรงลงมานะครับและมือเนี่ยหงายนะครับผมนะมือนี่หงายนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวแม่มือเห็นไหมครับนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับผมนิ้วนางนะครับ ชายจีวรเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลงมาอย่างนี้นะครับผมนะ นี่เป็นจุดสังเกตนะครับผมนะ ต้องดูให้เก่าดูให้เก่าดูยังไงนะครับผมนะ พระร่วงหลังรางปืนมีอายุนะครับหลายร้อยปีนะครับ คาดว่าไม่ต่ำกว่า700ปีนะครับผมนะไม่ต่ำกว่า700ปีเนื้อเขาจะไม่ตึงนะครับเราสังเกตดูนะครับเนื้อเขาจะไม่ตึงเหมือนพระปั๊มในยุคสมัยใหม่นะครับผมนะ เห็นไหมครับเนื้อเขาจะมียับยับย่นย่นและจะมีแตกเขาเรียกว่าแตกใยนะครับคล้ายๆอย่างใยแมงมุมนะครับผมหรือแตกคล้ายๆแบบแตกลายงาแบบถ้วยชามสังคโลกนะครับผมนะ เดี๋ยวซูมใกล้อีกนิดหนึ่งนะครับผม ซูมมากก็ภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับนะ เดี๋ยวลดลงหน่อย ครับพื้นผิวนะครับผมนะสังเกตดูฮะ เขาจะยับย่นย่นนะครับผมแล้วแตกใหญ่นะแตกใหญ่ทั่วแทบทั้งองค์เลยนะครับผมนะสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับพื้นผิวเขาจะแตกใหญ่นะ ถ้าไม่แตกใหญ่ไม่เก่านะครับผมนะเนี่ยแตกใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับ นะ ครับ เห็นไหมครับเนี่ยแตกใยเห็นไหมครับ เนี่ยแตกใยลักษณะแตกใยผิวก็จะต้องมีแตกใยอย่างนี้นะครับ แล้วมีคราบไขขึ้นนะครับผมนะ ครับเส้นกาบหมากเส้นนี้นะครับผมนะถ้าพิมพ์นี้เขาต้องมีนะครับมีพาดยาวลงมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เหมือนเป็นเส้นคู่เนี่ยเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็มาจากนี่เลย จากบนนี่เลยนะครับผมนะ รางเนี่ยลึกนะครับผมนะ ช่วงนี้นะครับจะลึกลงไปฮะ ตรงนี้มันเหมือนมีเส้นนะครับผมนะ คาดอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ บริเวณนี้นะครับ และรางตรงนี้นะครับ ก็จะเว้ามาอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าเป็นรอยเว้ามานี้ ทะแยงเข้ามาด้านนี้ เนี่ยแตกใยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกแตกใยนะครับผมนะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระ เนื้อตะกั่วสังขาวนรสนิมแดงนะครับนะ เขาจะต้องแตกใหญ่เมื่อมีอายุนะครับผมนะ บางองค์อาจจะไม่แตกทั้งองค์นะแต่จะเป็นจุดๆไปอย่างนั้นก็มีนะครับผมนะแต่องค์นี้เนี่ย แตกใหญ่แทบทั้งองค์เลยนะครับผมนะ ดูนะครับ นะ แล้วตำหนิอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ ส่วนมากแล้วใต้ฐานเนี่ยนะครับ เนี่ย คล้ายๆเหมือนกับว่าเทไม่เต็มนะครับอาจจะมีรูมีเนื้อหายไปอย่างนี้นะครับผมนะ จะเป็นแทบทุกองค์เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวปรับโฟกัสนิดหนึ่ง นะครับ สังเกตดูนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีแตกใยนะครับผม นะครับ เนี่ยบริเวณเนี่ยนะครับผม คาบไข่เขาก็จะมีไปโดยทั่วเลยนะครับผมนะฮะ บางจุดก็แตกใยชัดเจนเห็นชัดเจนเลยถ้าส่องกล้องเห็นชัดเจนครับผมนะ โดยเฉพาะตรงฐานเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะ เนี่ยนะครับ และนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ฐานด้านนี้ตรงนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นด้านขวาองค์พระนะครับ กับด้านนี้นะครับผมเราสังเกตดูนะครับ ด้านนี้นะครับจะต่ำกว่านะครับนะด้านนี้สูงกว่าเห็นไหมครับเนี่ยนะครับผมนี่คือตำหนิแม่พิมพ์นะครับนะเฉพาะพิมพ์นี้นะครับผม เฉพาะพิมพ์นี้นะครับนะ วันนี้ดูกันให้จุใจศึกษานะครับ ดู นะ จากหลายๆคลิปนะครับนะ แล้วเราก็จะได้เอามาต่อยอดนะครับผมนะ ในการ ที่จะดูพระร่วงหลังรางปืนสนิมแดงนะครับผมนะถ้าไปเจอแล้วนะครับเราจะได้ตัดสินใจบูชาได้นะครับผมนะครับ ก็มีเรื่องเล่าขานนะครับการ แตกกรุของพระร่วงหลังรางปืนเนี่ย นะครับ การแตกกรุเนี่ยเล่าขานกันว่ามี แค่200นะ280 องค์นะครับ อันนี้จะทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับผมนะ 280 องค์นั่นคือกรุที่เปิดเผยนะครับ แต่กรุโดยนะครับ ผู้ที่เปิดกรุนะครับ คือนายมวลนะนายมวลระยะย่อนนะครับผมนะ มีศักดิ์เป็นลุงของผมเองนะครับนะ มีศักดิ์เป็นลุงของผมเองนะครับ ปีที่เปิดกรุนะครับ ปีที่เปิดกรุ 2499 นะครับ อันนี้จำได้แม่น เพราะอะไรฮะจำได้แม่นตอนนี้ขณะนี้ลูกชายท่านยังอยู่นะฮะยังมีชีวิตอยู่นะครับผมนะเสียหม้อเขาชื่อเสียหม้อนะครับ เขาบอกว่าหลังจากเปิดกรุนะครับ เมื่อปี 24 นะครับ 2499 นะครับผมนะ ช่วงนั้นเป็นหลังงานประจำปี 1 วันนะครับผม วัดพระปรางเนี่ยเขาจะมีงานประจำปีมานานแล้วนะครับผมนะ เขาจะมีในงานเดือนเขาเรียกงานเดือน4นะ งานกราบพระ เดือน4นะครับผม เริ่มต้นตั้งแต่10 ค่ำจนไปถึง ขึ้น15 ค่ำนะครับผม ที่จำได้แม่นนะครับ เพราะว่า หลังจากแตกกุแล้วนะครับ1 ปีนะครับ เสด็จ ในหลวงนะครับในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านเสด็จมานะครับที่วัดพระปรางเนี่ยนะครับผมนะ และมี บุรุษท่านหนึ่งนะครับ ได้นำพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยนะครับถวายนะครับให้กับนายหลวงในหลวงของเรานะฮะรัชกาลที่9นะครับผม1 องค์ นะจึงจำพศได้อย่างแม่นยำนะครับไม่คลาดเคลื่อนนะครับผมนะ อันนี้ฟังจากคำเล่าจากลุงมวลมาโดยตรงนะแล้วก็จากลูกชายของท่านนะครับซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะครับผมนะครับ การ กุที่แตกเนี่ยอันนี้อย่างเป็นทางการ280 องค์เนี่ยนะครับผมนะ ก็ มีทั้งสภาพที่ชำรุด เสียหายบ้างแล้วก็ที่สมบูรณ์แบบนะครับก็มีอยู่ มากเหมือนกันนะครับ และนะครับกรุที่ไม่ได้เปิดเผยนะครับผมก็มีการแตกกรุนะครับเราต้องเข้าใจว่าในยุคก่อนนั้นคือการ เขาเรียกว่าลักลอบขุดนะครับผมลักลอบขุดนะครับการเปิดกรุไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ จึงไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับ ที่ไม่เปิดเผยเนี่ยก็แตกกรุออกไปเยอะนะครับพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยนะครับผมนะจึงมีหมุน เวียนให้ ผู้คนทั้งหลายเนี่ยได้ กราบไหว้บูชานำไป บูชากันนะครับผมนะ ครับก็ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับไม่ใช่มีแค่280องค์นะครับ280องค์เนี่ยแค่เปิดเผยในการเปิดกุในครั้งนั้นเท่านั้นเองนะครับ การแตกกุนั้นแตกกุก่อนหน้านี้ก็มีฮะหลังจากนี้ก็มีนะครับเพราะว่า เจดีย์วัดพระปรางนั้นไม่ใช่เป็นเจดีย์เล็กๆนะครับเจดีย์ใหญ่นะครับผมเจดีย์ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ ที่ ลุงมวลท่านเปิดเนี่ย ท่านเล่าว่าท่านใช้แค่มีดโต้นะปลายแหลมเล่มเดียวนะครับ เพราะว่า กรุนี้เป็นลิ้นชัก เป็นแบบลิ้นชักนะครับผมนะ มีหินนะครับ หินปิดอยู่นะหินศิลาแรงแต่ว่าหินนั้นปิดไม่สนิทนะครับจะยื่นออกมานะฮะมันลุ่มหลวมคอนๆ ท่านก็เดินเข้าเดินออกอยู่ในวัดพระปรางนะครับเพราะเป็นวัดในท้องถิ่นนะวัดใกล้บ้านนะครับผมนะ อยู่ก็เป็นจุดที่สังเกตให้ท่านนะครับผมไปเปิดกุตรงนั้นนะครับเขาเรียกว่าแค่ลิ้นชักเดียวนะนี่นะครับนะตอนแตกกุนั้นมีพระอะไรออกมาบ้างก็มีพระบูชานะครับเป็นเทวรูปนะครับผมศิลปะลพบุรีแล้วก็มีพระนาคปกสนิมแดงออกมาด้วยนะครับผมนะ พระ <coughs> ร่วงหลังปืนนะครับอยู่ในไหนะอยู่ในไหนะครับนะ ที่ได้มาเนี่ยนะครับเขาอยู่ในไหนะฮะ ไหเนี่ย เป็นไหสีเขียวไข่กา และ ตรงคอไหเนี่ยนะครับผมนะ จะมีแมงดาเกาะอยู่4ตัวนะครับผมนะ เป็น คล้ายเป็นหูนะครับผมแบบหูนะครับแต่เป็นรูปแมงดาเกาะนะครับผมนะถ้าเล่าให้ฟังอย่างนั้นนะครับผม ครับก็ เรียนรู้นะครับ วันละนิดนะครับผมนะดีกว่าทิ้งเวลานะครับ เรียกว่าหายใจทิ้งไปบ่ได้บ่ได้นะครับผม เดี๋ยวตามดูนะครับ ตามดู ภาพ ที่ผมโพสต์จะมีภาพใกล้ๆนะครับผมนะดูรายละเอียดไปนะครับผมนะ ครับ เดี๋ยวดูภาพต่อเลยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
Deep Here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hard.